ตอบคอมเมนต์ของคุณนัตโตะนะคะ ถ้าหน่อยอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ หน่อยทำคลิปเกี่ยวกับการเป็นผู้นำนะคะ เกี่ยวกับการสนทนานะคะ ในคู่ชีวิตนะคะ ในคนอื่น ในคนรอบข้าง ว่าให้เราเป็นผู้นำนะคะ ในการที่จะเปลี่ยนโฟกัส ก็คือการใช้บทสนทนาที่นำหน้าไปในเรื่องที่เราต้องการจะพูดนะคะ ทำให้คนที่เป็นคนพูดลบๆเนี่ย เขาจะได้เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดของเขา แต่คุณนัตโตะบอกว่าทำมาเป็นปีแล้วนะคะ แต่คนที่เราเป็นคู่สนทนาด้วยเนี่ย เขาก็ไม่เปลี่ยนนะคะ แล้วเขาก็พยายามที่จะพูดในเชิงลบ แล้วก็ดีไม่ดีจะกลับมาว่าให้เราด้วยนะคะ แล้วสุดท้ายเขาก็ยังเป็นคนนั้นต่อใช่ไหมคะ เราก็ยังมีหน้าที่เป็นคนที่เป็นพูดเป็นผู้นำนะคะ ให้เขาคิดไปในทางบวก แต่เขาก็ยังเป็นคนแบบนั้นมาปีกว่านะคะ เราจะแนะนำอย่างนี้ค่ะ คือถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เราเคารพ อย่างคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราอาจจะปิดหูนะคะ ไม่ฟังหรือว่าออกจากสนทนานั้น เวลาที่ท่านบ่นท่านว่าอะไรเรา เราก็แค่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเราไม่ผิดนะคะ แล้วมันไม่เกินสิทธิ์ของเรานะคะ ก็ออกมาจากจุดนั้นนะคะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น อยากจะหาคำดีๆมาใส่ในหัวนะคะ เสพข้อมูลดีๆเนี่ย มันเป็นเรื่องยากมากที่เราจะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น ก็เอาตัวเองออกมานะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคู่ชีวิตเนี่ยนะคะ แน่นอน ถ้าเราเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่พยายามที่จะชี้นำเขาไปในทางบวก แต่เขายังเป็นคนแบบนั้นแล้วไม่ยอมเปลี่ยน แน่นอนสักพักหนึ่งคุณจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ คุณจะจูนด้วยกันไม่ติด คนที่เป็นพลังงานบวกสูงกับคนที่แบบคิดลบตลอดเวลาและไม่ยอมเปลี่ยนเนี่ย มันจะจูนคนละคลื่นไม่ติดก็จะแน่นอนนะ <laughs> ก็อันเนี้ยนะคะ มันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ หน่อยแนะนำค่ะนะคะ เราสามารถโน้มน้าวคนอื่นได้ ด้วยการที่จะเป็นผู้พูดนะคะ ชักจูงนะคะ พูดไปในทิศทางนั้นน่ะได้ แต่เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้เลย ถ้าคนคนนั้นเขาไม่ต้องการจะเปลี่ยนนะคะ ถ้าวันนี้เราชี้นำว่าพูดเรื่องนี้สิมันดี อย่าไปพูดเรื่องลบ แต่เขาก็ยังไม่ฟัง เขาคิดว่าโลกของเขาสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันคือเรื่องจริง เขาอยากจะพูดสิ่งนี้ เขาไม่เชื่อใคร ก็ปล่อยเขาไปค่ะนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์เลือก แต่เราล่ะนะคะ ในมุมของเราที่หน่อยแนะนำคือ เราก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกัน เลือกนะคะ ที่อยู่ ที่จะไม่อยู่นะคะ ในกลุ่มคนแบบนี้นะคะ เพราะว่าเชื่อไหมคะว่ากลุ่มคนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยมันมีส่วนมากๆนะคะ ที่ทำให้ชีวิตของเราจะดีขึ้นหรือเลวลงนะคะ โดยเฉพาะถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มคนที่แบบคิดลบนะคะ พูดลบนะคะ แล้วก็มีความชัดเจนในตัวเองว่าฉันถูก ไม่มีใครที่จะเปลี่ยนฉันได้ ความคิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรายังพยายามนะคะ ที่จะเปลี่ยนเขาตรงเนี้ยแน่นอนนะคะ บางทีเราอาจจะโดนดึงลงมาก็ได้นะคะ แต่ง่ายกว่านั้นเราแค่เปลี่ยนตัวเองนะคะ เราชอบแบบไหน เราอยู่ในสถานการณ์ที่ดีๆใช่ไหม เราไปอยู่กับกลุ่มคนที่เขามีความคิดนะคะ แง่คิดแบบนี้นะคะ นี่แหละนะคะ จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วมันจะดึงพลังของเราด้วย เพราะนั้นนะคะ เลือกนะคะ ที่จะอยู่ให้ถูกคนนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่หน่อยจะแนะนำนะคะ กับคอมเมนต์ของคุณนัตโตะนะคะ